ดหันสองหางกับเข่าสองหางเลยเข่าบนล่างเลยบ่ครับ
เออเก้าสี่กับสิบสี่แหม่โอ้ยเงือดไหล
อืมเงือดหลาย
เงือดไหลมาได้จังได๋ว่าซั่น
อืม
ก็เลยบอกว่าเอ้าสิบสี่นี่มันสิอยู่ล่างดิว่าซั่นมันบ่ได้อยู่บนดิว่าซั่น แม่นอีกอย่าง เก้านี่ละมันสิอยู่บนดินี่คันมันอยู่มันอยู่บนเลยเท่านั้น
อืม
ล่างบ่แม่นก็เลยว่าจังซี่ มันก็ต้องเป็นเก้าสี่กับสิบสี่ล่ะ ก็มีเท่านี้ล่ะบ่ต้องไปคิดมากมายเลยว่าจังซี่เอาไปโลดคันสิเอาก็เอาไปบ่เอาก็แล้วเด้อว่าจังซี่แหมออกอี
อืม ก็เลยมาตรงๆเต็มๆเลย
เออ เออ บางทีมันบางทีมันแม่นเนาะ เออเลขสองหางนึงบ่ให้บ่ให้หลายดอก
ครับผม
ที่เป็นบนเป็นล่างก็ยังตอบบ่ได้อยู่ในอนาคตเนาะแต่ว่า เขาจับกูไว้แล้วว่า มันบ่ทันได้พลิกแพลงแต่ว่างวดนี้จะสิเป็นจังไดเท่านั้น เอองวดสิมานี่แต่ว่าถ้าเฮาเบิ่งว่ามันสิแม่นอยู่นั่นนะ
อืม เบิ่งแล้วมันมันมันมาคือเก่าอยู่ติ
เออหามาเจ้า แต่มันสิคือบ่คือเขาก็บอกบ่ถือแต่ว่าคิดว่า คิดว่าเออคิดว่าหามันแม่นหาพี่น้อง
เออ แต่ว่า
เอฟ ซีของเราเออ
อ่า อ่า
สุขมัน
เออทอมตัวทอมตัวไว้ก็ดีคือกันล่ะฮะเทียมันนั่นเนาะ
ครับผม
เออเพราะว่ามันก็บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดคือว่านั่นล่ะ <laughs> อ่า
ครับ ครับ ถ้าคนมันก็บอกว่าคือ แต่ว่ามันแม่นก็บ่ได้เสียหลายเด้กันหาได้ก็แข็งๆมันหน่อยตัวจังซี่นะ
ครับผม
อืมอืม
เออเอามีมีมีจักคูครับมีตัวใดแน่ครับผม
อ่า มันคือสี่แปดสามเด้เลขสามตัว
เป็นเลขสามตัวบ่ครับ
เออเลขสามตัวสี่แปดสามเดี๋ยวผมสิบอกเลขล่างดอก
ครับผม สี่แปดสามเนาะ
ครับผมหางมันน่ะตัดเราได้มันมันสิออกจังหั่นละเลขบนออกจังหั่นละ
โอ้เลขบนมันสิออกมันสิออกอยู่น้ำมัน
โอ้คือสาม
นี่แม่นบ่
นี่ละเออตัวบนมันสิอยู่หั่นละ แปดสามหรือสามแปดมันสิมีเท่านั้นละอันตัวบนก็มันสิไปบ่บ้าผิดลงดัง
โอ้
แต่ว่าตัวล่างมัน ตัวล่างมันคุ้มแล้วน่ะนะ เอาเอาเอาล่างแล้วบัดนี้
<laughs> ครับผม
ศูนย์สามเด้อ
ล่างนี่ศูนย์สามบ่ครับ
ครับผมตัวเดียวนั่นแหละ ผมผมก็เรียกว่าเลขสองหางเพราะว่าแปดสามกับศูนย์สามน่ะนะ
โอ้ครับผม
เออนี่เท่านั้นละ ของวันที่สิบหกสิงหานี่
ครับ
เอองวดไม่จังว่ากัน ผมก็ให้หลายตัว ให้พี่น้องที่เสียเงินหลาย ถ้าถือกันเก่งแข็งนะนะอืม
คือกันมันได้กำไรหลายๆเนาะ
แล้วก็สั้นๆตัวมันมันมันโศกหัน
อ่า แล้วก็ถือเราบ่จุบนี่ก็อีกแล้วเนาะ
ครับผม โอ้ยเมื่อกี้นี่ผมว่าที่ไอ้เถอซั่นเมื่อกี้นี่
ยายไปหลายๆอืม
ว้ายเรียกเนี่ยว่าซั่น
ครับ
ผมไล่แล้วละหลักสิบมันมีหนึ่งกับเก้าว่าซั่นท้ายมันมีสี่เด้คันเจ็ดหลุดต้องเป็นสี่ตัวเดียวก็เลยวางสิเพราะว่ามันสี่สี่เนี่ย
ครับ
เอามาที่ผมมีตัวใดเลยวางสิมันต้องมีแต่สิบสี่กับเก้าสี่ว่าซั่นโอ้ยออกอีหลีบาทนี่ว่าซั่นดอก หามึงเอ้ย บาดนี้ เจ้าของก็บ่ฝันได้บาดนี้อัน เอฟ ซี กับ เอฟ ซี บ่ฝันได้บาดอันอันอันซุ่มมัน ทีมนำกันโอ้ยจะมาคืออับนี่คักไปเขียนแต่ว่าซั่นบัดออกออกเต็มจริงเต็มเจียมเราก็เลยว่าโอ้ยตาย
อืม
ลุกแม่ออกอยู่เฮียนก็ บ่ฝันเลขแม่เอาให้คักๆว่าลางนี่เลขสิบสี่ว่าซั่นเอาไปดูฝันของดูมีจริงจริงจนฮอดมือออก <laughs> เลขออกสิบสี่โอ้ยมันคือหลุมคักแต่ว่าซั่น บอกแม่ออกแล้ว
เออ
เจ้ากล้าทุ่มอยู่ว่าเท่าตัวละพันสองซื้อไปเลยเด้อลางมันมันบ่ผิดจากตัวนี้ว่าซั่นว่าจังซี่แหม่เพราะว่าหนึ่งมันชัดเจนที่ว่าอยู่ล่าง เออ งวดนี้ก็ศูนย์นี่ชัดเจนอีหลีได้อยู่ล่างศูนย์ ตัวนี้อะไร
ครับอืม
นั่นอยู่ ตามที่จับจับทางมานี่ ว่ามันตัวนี้สิอยู่ล่างโลดล่ะ อยู่ล่างคือตัวไหนเพราะว่าศูนย์ก็ออกก็ได้มันก็แค่มีศูนย์ครับตัวเดียวนั่นนะ
ครับ
เออนี่เท่านั้นละอ่าขอบคุณหลายๆช่วงมันช่วงมัน
ครับผมเออเดี๋ยวไอ
อ่า
ไอ ศูนย์สามนี่กลับบ่ครับ
กะกะตามใจเด้อแต่ว่าผมผมผมบังคับเพราะว่าผมมันไปทางตรง <laughs> แล้วแต่ เอฟ
อ๋อ
ซี มันเออ มันมันมันเป็นสามอยู่ท้ายเนี่ย
ตัว อืมมันเป็นสามอยู่ท้ายบ่ครับ
เออมันเป็นสามอยู่ท้ายก็เลย แต่แล้วแต่สิกลับก็กลับแต่ว่าบอกได้คำนั้นล่ะ เออ คัน เอฟ ซี บ่มั่นใจไอ้ซื้อบนซื้อล่างน้ำแต่ว่าบอกคุณศูนย์นี่ผู้เฮ็ดว่ามันอยู่หลังเออความหมายมัน
อ๋อ มั่นใจว่ามันอยู่ล่าง
เออว่ามันอยู่ล่างแหละครับมันก็ ผีบ่ขามาบ่เหยียบ
<laughs> เออ
โอ้ยแต่ว่า
ผีว่าสามารถว่าอยากอยู่ล่างเหรอเตี้ย
ผมมันก็หาที่กันแบบนี้ก็ได้
เนี่ย
แต่ว่ามันก็ว่าท่านได้ว่าหลุดเนาะ เมื่อมันสิหลุดรอบนี้วะที่กินจับจับเลขตัวนี้นี่บ่มักสิหลุดเด้หลัง แต่ว่ามันสิหลุดรอบนี้มันสิขายหน้าบ่ว่าจะดี
<laughs> เออ
เพราะว่าให้เลขแปดสามกับศูนย์สามตัวนั้นที่เลขสองหางกันยังว่าบ่ได้บอกหลายหางนี่
ครับ
แต่ว่า บอกตรงๆไปสิล่ะ อันงวดศูนย์ห้านั่นก็บอกอยู่ ไม่รู้ ศูนย์ห้านี่มันเป็นเลขบนนี่มันบ่เป็นเลขล่างนี่นั่นก็จะก็ว่าเสือที่มันมันมันออกกันสี่ศูนย์ห้านี่ ก็จะว่ามันแม่นบ่ไปเนี่ยเอาจากหลามันแม่นบ่แม่นก็บ่ฮู้ก็ว่าสิแต่ว่ามัน
อืม
คือคือก็แม่นอยู่บนนี่วะ ก็บ่ซ้ำนี่ล่ะมันออกอีหลีศูนย์ห้าบนเนี่ยโอ้ยหาเลยท่านอืม สิบเจ็ดก็ถือ ศูนย์เจ็ดก็ถือเก้าหกก็ถือ สิบสองก็ยังถือเอาคือเป็นรุ่นมันไปได้ยังได้เลข ถือมาประจำแค่ที่บอกว่าดีที่มันไม่เคยหลุดดี
อืม มันบ่
แต่ว่าวันนี้งามเจียวมันจะเป็นจังไดสิยังว่าเว้าอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เออเลี้ยงกันมาหางวดหกงวดบ่เคยหลุดอะกล้าหลุดอยู่บ่งวดนี่ติ
แต่จังว่าจังว่าอ่านั้น
อันงวดที่ผ่านมานี่ก็ก็มาทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
เออมาทั้งหมดทั้งหลังคือกันเนี่ยว่ะโอ้
อืม
เอามันมาแบบทะแม่งทะแม่งแบบแปลกๆนี่แบบเฮาก็มันใจแน่บ่มันใจแน่แต่ เฮาก็ว่า เอาตามกูไปเลยจังซี่แหม่
อ๋อครับ
จุดถือคือถือก็เลยว่าจังซี่ มันก็ไปตามนั้นอีหลีอ่ะ จังว่าเขาเจ้า ปีหกหกสามหกสี่ หกห้าเจ็ด มกรามายังบ่หลุดดินี่ยังบ่ทันได้หลุดดินี่
จาก มกราหกห้าจากมกรามาท่านได้หลุดจักเทื่อนบ่ครับ
เออ บ่บ่ทันหลุดดิ เออ
อืม
ก็ย่านมันหลุดงวดนี้แต่ยังว่าระวังประมาทบ่ได้
<laughs>
แต่ยังว่าว่าไว้มันสิว่าหักคอซะว่าคือเว้า
โอ้ยไปอยู่ไสมาแต่กี้
ขาด อืมอัน ปีหกสามมันปีหกสามนั่นไหนว่าบ่บ่ต้องห่วงดอกคันสกัดบางหน่วยคือหน่วยล้านเปอร์เซ็นต์ก็คือล้านเปอร์เซ็นต์จังซี่แหม
อืมครับผม
เออ ไอ้เจ้านำตลอดเด้อเอาลักหน่วยเจ้าได้ตัวไหนเพราะว่าคนหลายเขาก็บ่เว้าไปแล้วเขาก็ว่า หน่วยตามตัวนี่ ตามที่มาบนมาลางเด้อแต่ว่าหน่วยนี่ล้านเปอร์เซ็นต์คือมาแน่นอน
อืม
แล้วก็มาตามนั้นแต่ว่าหลักสิบบ่บอกเขาเจ้าเด้สิบอกเพราะว่าคนมันหลายเขาก็บอกไป
อ๋อ
แต่เก่ามันก็ได้เท่านี้แล้วล่ะหลักหน่วยก็มีมีบ่ฮู้ก็เลยว่าจังซี่โลดเนาะ
ครับผม
แต่ว่ามันจังซี่ว่าซั่นมันก็ออกจังซั่นแหละหลักหน่วยหน่วยคือหน่วยก็ยังว่าแปลก
แต่ว่า แต่ ครับ
ทั้ง หกสามก็ทั้งปี
ครับแต่ว่าสสถิติดีอยู่หรอคันสถิติจากเดือนมกราปีหกห้ามาท่านได้พลาดจากงวดเนี่ยคือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
บ่หลุด มันกับบ่เกิดนี่นะคันคันเฮาสงสัยเฮาก็สิติดตัวกันทันที ถ้าเฮาว่าเอ๊ะมันคือหลอนแทงวดนี้ว่าซั่น
ครับผม
ก็เลยหลอนก็เลยตัดปัญหาไปเลยว่ามีสองคู่ก็เลยว่าจังซี่
ครับผม
อืม มันสิผิดสิถูกก็ย่างหัวมัน ว่าซั่นเพราะว่ามาแน่นอน
<laughs> ครับผมครับ
ก็เลยว่าจัง กูนี่ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วมันต้องมาก็เลยว่าจังซี่
ครับผมอ่า
เออว่าเจอบนก็ต้องเจอล่างแล้วว่าท่านก็เลยว่าจังซี่เออ
ครับ
เออมันก็มีมันก็ต้องมีผิดมีถูกแม่นบ่แต่
ครับแต่ว่าอย่ามาผิดอย่ามาผิดใส่งวดนี่เด้อตี
ที่แน่ๆ เออมือยังไม่พอดีเด้อว่าซั่นเราจัก กูว่าดีว่าซั่น เออ
อ่า
วันวันนั่นก็ ศูนย์เจ็ดกับเก้าสองนั่นก็ ซื้อจบไปยังลังเลอยู่ดิ
ครับ
แต่ว่าเราก็ไปซื้อเลขเป็นเปอร์เซ็นต์บาทนี้ มันเป็นเปอร์เซ็นต์บาทนี้อันศูนย์ห้านั่น
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
มาตรงนั้นละ อืมๆโชคมันโชคมัน
ครับผมแล้วมาลุ้นกันเนาะสวัสดีครับ เอาพี่น้อง ก็เก็บไปพิจารณานะครับเด้อเพิ่นว่า จากเดือนมกราปีหกห้ามายังบ่เคยพลาดจักงวดเข้าทุกงวดนะครับงวดนี้สิเข้าหรือบ่เข้านั่นนะครับ อ่าส.สกลเพิ่นก็มั่นใจว่า ต้องมานะครับมาบ่มานั่นเฮาไปพิสูจน์กันในวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ โศกๆวันหมานครับผม